สวัสดีครับจากทอเรซซิ่งช็อปนะฮะ วันนี้นะครับก็ เป็นวันที่ 4 แล้วนะครับเป็นวันจันทร์นะฮะเริ่มทำงานนะฮะ ผมไม่ได้เปิดร้านมาตั้งเกือบอาทิตย์นะฮะ ก็ ของที่สั่งนะครับวันนี้ก็เพิ่งมาถึงนะครับเป็นท่อของโอราชบุรีนะฮะ ส่งมาให้ก็ ตรงตามสเปค ตรงตาม ที่ผมสั่งไปนะครับวันนี้มีมา5ใบนะฮะ แต่ทำไมบริษัทขนส่งเอกชนนะครับ พนักงานนะฮะถึงนิสัยไม่ค่อยได้เรื่องเลยนะฮะ
เจาะรู
ผมละยอมจริงๆเลยนะฮะ ทำไมเขาถึงเป็นคนอย่างนั้นนะฮะ นี่นะฮะ
รูเจาะรูแบบนี้
บ่อยมากเลยนะครับ นี่นะครับ ทำไมเขาถึงทำอย่างนี้นะฮะผมก็ยอมเขานะฮะ ไม่รู้จะอยากรู้อยากเห็นไปทำไมนักหนานะฮะ ที่เป็นข่าวนะครับผมว่ามันก็น่าจะเป็นเรื่องจริงนะฮะ นี่นะครับ ผมอดที่จะพูดไม่ได้นะฮะ วันนี้นะครับสินค้าที่เข้ามานะครับเป็นท่อโอราชบุรีนะครับ เข้ามา5ใบนะฮะ เป็นท่อผ่าหมกนะฮะ5ใบนะฮะวันนี้ที่ผมสั่งนะฮะ นี่นะฮะ ผมก็สั่งนะครับของผมนะฮะ ก็ นี่นะครับที่ผม อดติใจไม่ได้นะฮะ ทำไมถึงเป็นอย่างนี้นะฮะ บริษัทขนส่งนี้นะฮะสีส้มนะฮะ ทุกครั้งเลยนะฮะ ผมจนอดใจไม่ได้นะฮะที่จะ อยากให้ น้องๆได้เห็นกันนะฮะ ก่อนหน้านี้นะครับก็โอ้โห จานดิสเบรกนะฮะที่ผมสั่งมาจากกรุงเทพนะฮะ มีรอยเจาะรอยทะลุ เยอะเลยนะฮะ โอ้ ผมไม่อยากเอ่ยชื่อนะครับบริษัทขนส่งเอกชนเจ้านี้นะฮะ ก็เคยมีข่าวโด่งดังนะฮะ นี่มีรอยเจาะนะฮะ ก่อนหน้านี้นะครับผมก็ได้ให้ดูแล้วนะฮะ เจอประจำเลยนะฮะ เจอประจำเลยนะครับ ผมไม่ได้โทษใครนะฮะ เพียงแต่อยากให้ไปปรับปรุงนะฮะ เจอบ่อยมาก นี่นะฮะไม่รู้จะเจาะมาทำไมก็ไม่รู้นะฮะ ไม่รู้จะอยากรู้อยากเห็นไปทำไมนะฮะโอ้ย มีหน้าที่ขนส่งก็ทำไปไม่ต้องไปสอดรู้สอดเห็นนะฮะ บริษัทสีส้มนะฮะ ผมไม่เอ่ยชื่อนะฮะเจอประจำนะครับ สำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ